สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่บ้านปะอาว ตำบลปะอาว อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนี่โรงเรียนบ้านปะอาวนะครับ ร้านนี้ก็สิอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนบ้านปะอาวนะครับ พี่น้องครับเพิ่นขายขนมจีนนะครับ อ้าวเดี๋ยวเขามาสั่งขนมจีนนะครับ ขนมจีนสุดละจักบาทครับคุณพี่
ชุดละ30
สุดละ30 บาทบ่30 บาทนี่ได้อีหยังแน่ครับ
ได้น้ำยา
น้ำยานี่บ่ครับตัวนี้บาทนี้ก็ได้ขนมจีน
น้ำยาปลา
ครับ30 บาทนี่หมายความว่าได้ตัวนี้เลยบ่
ค่ะ
นี่บ่30แล้วก็ได้ขนมจีนได้น้ำยาพร้อมนี่บ่
ค่ะ
เอาให้ผมสุดหนึ่งครับ โอ้พี่น้องครับคือถูกแต่ครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อนี่30 บาทเพิ่นนี่คือ ได้แบบนี้เลยนะครับ อันหนึงนะครับ แล้วก็ได้น้ำยาพร้อมเนาะครับเนาะแล้วก็ได้ผักพร้อม
ค่ะ
โอ้คือขายถูกใช่ไหมค่ะขายถูกได้นี่เนาะ30 บาทไหมพี่น้อง
ขายพอเพียง
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับนี่30 บาทนี่ได้แบบนี้เลยแล้วก็ได้น้ำยาถุงหนึงแล้วก็ได้ผัก ถ้าเฮากินอยู่ร้านเลยนี่จานละจักบาทไหมค่ะ
จานละ20
โอ้คันกินอยู่ร้านนี่ก็จานละ20เองบ่อันนี้บ่ครับสุดหนึงนี่30นี่บ่ใส่น้ำยาบัดอ๋อน้ำยาต่างๆอ๋อโอเคโอเค พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับ30 บาทของเพิ่นนี่ได้ อ้าวทั้งผักแล้วก็ ขนมจีนถาดหนึ่งเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
น้ำยานี่เฮ็ดจากอีหยังครับนี่แม่ค่ะ
อันนี้มื้อนี้น้ำยาปลาทูค่ะ
อ๋อน้ำยาปลาทูเนาะพุ่น เบิ่งน้ำยาเด้อครับพี่น้องเพิ่นตาไข่บักอย่างหลายเลย สุดละ30 บาทโอ้ยคุ้มคัก ปาดคุ้มคักคุ้มแน่เนาะแม่ค้าเนาะเอาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องนี่เพิ่นให้แบบนี้เลยนะครับนี่ เอา เพิ่นก็สิเอาใส่นี่เอาผมสิกิน อยู่นี่ล่ะจานหนึงได้ไหมค่ะเด้อคันกินอยู่นี่นี่20บ่ครับ
ค่ะ
เอาให้ผมจานหนึงเด้อผมสิกินอยู่นี่ล่ะครับ
ค่ะ
เอาสั่งเพิ่นแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง30 บาทครับเดี๋ยวผมสั่งเพิ่นแล้วนะครับเดี๋ยวสิไปกินครับอันนี้
ค่ะ
น้ำยาตัวนี้แหละครับตัวนี้เนี่ยกะทิบ่ครับตัวนี้
อันนี้กะทิ
โอ้นี่แหละครับพี่น้องถ้วยละ20เพิ่นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย20 บาทจะมันได้หลายคักได้หลายแน่จะมันคุ้มค่าครับพี่น้องครับนี่ ถ้วยละ20 บาทเด้อครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อนี่ผักพร้อมนี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวไปลองซิมกันครับบาดนี้ เอาพี่น้องหลังจากที่แม่ค้าเพิ่น เอามาให้ผมแล้วนี่เบิ่งเบิ่งเด้อครับสูตรของเพิ่นคือมีผัก กินกับขนมจีนนี่แหละครับพี่น้องครับขนมจีน20 บาทเด้อครับนี่ ถ้วยบักใหญ่เลยนะครับ20 บาทครับเดี๋ยวผมสิลองซีมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับอันนี้เอาละครับหลังจากที่สั่งขนมจีนเพิ่นมาแล้วนะครับ พี่น้องครับน้ำยาปลาทูนะครับ พี่น้องครับนี่อุ้ย ถ้วยละ20 บาทนะครับถ้วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อนี่แล้วก็มีแถมมียังมีผักอีกคุณนะพี่น้อง20 บาทนะครับ พิกัดของร้านนะครับ พี่น้องอยู่บ้านปะอาวตำบลปะอาวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องอ่ะ อันดับแรกนี่มาลองซีมเบิ่งเลยครับ โอ้รสเด็ดครับพี่น้อง อ่ะหยิบผักใส่ก่อนครับพี่น้อง ผัก รสเด็ดครับ อ่ะ สรุปเลยกันแล้วกันนะครับ พี่น้องครับว่าขนมจีนบ้านปะอาวนี่รสชาตินี่ แซ่บ และก็ราคาถูกนะครับ พี่น้องครับนี่ถ้วยละ แค่ 20 บาทเองนะครับถ้วยนี้ครับแล้วก็ถ้าเอากลับบ้านนี่ชุดละ 30 บาทนะครับได้ห่อบักใหญ่เลยนะครับ พี่น้องครับ อ่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ